สวัสดีครับทุกคนครับห่างหายคลิป <coughs> ไปนานเลยนะครับสำหรับฟาร์มแพะนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับหลายๆฟาร์มนะครับ หลายๆคนที่ติดตามทาง ความเคลื่อนไหวในวงการของแพะนะครับก็จะ รู้นะครับความเคลื่อนไหวช่วงนี้ก็คือว่าหลายๆฟาร์มนะครับหลายๆคอกเอ่ย ก็มีการ ขายยกคอกนะครับฮิตมากกำลังช่วงนี้นะครับกำลังฮิตฮิตขายยกคอกนะครับ แต่นะครับคุณครูก็สังเกตเห็นว่า อ่า หลายๆฟาร์ม ก็ซื้อพ่อพันธุ์หรือว่าซื้อแม่พันธุ์เข้าเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นะครับซื้อเข้าใหม่เรื่อยเลย นะครับ มันก็ทำให้เราดวงต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าเอการเลี้ยงแพะต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะ มันจะไปได้ ไกลแค่ไหนนะครับ แต่ก็มา วิเคราะห์อีกรอบหนึ่งมามองนะครับเห็นใน เฟซบุ๊ก หรืออะไรต่างๆพ่อค้านะครับที่เราที่คุณครูเองก็ เข้าไป แอดเพื่อนนะครับแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวว่าในช่วงนี้เนี่ยราคาแพะเป็นยังไงบ้าง เห็นประกาศรับซื้อกันเยอะมากเลยนะครับ แพะขุนนะครับ ถ้าเกิดขายยกคอกเยอะๆนะครับเราก็จะไม่ค่อย นะครับมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็คงต้องอดทนนะครับแล้วก็ เลี้ยงกันไปนะครับเพราะว่าได้เลี้ยงเขาแล้วนะครับแล้วก็ เลี้ยงแล้วก็ชอบแล้วก็รักนะครับทำในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารักนะครับก็ช่วงนี้ราคาคุณครูมองว่าราคาก็ยังดีอยู่นะแม้แต่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่เป็นเลือดร้อยนะครับก็ยังสูงอยู่นะครับ มาอัปเดตสมาชิกใหม่กันดีกว่านะคุณครูมีสมาชิกใหม่หนึ่งตัวนะครับเป็นแม่นี้นะครับแม่ดาราคุณครูซื้อเข้ามาใหม่นะครับ ให้กินอาหารยังกลัวอยู่เลย นะครับเนี่ย นะครับ ก็คนขายคนที่เจ้าของเก่าเขาบอกว่าเป็นเลือดร้อยนะแต่ก็ถือว่าตัวใหญ่มากครับ ทรงเขาดีทรงอะไรดีนะครับหุ่นดี ก็น่าจะผสมกับไบเดนไปแล้วนะครับผสมกันไปแล้วแหละ นะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าที่ไปซื้อมาเจ้าของเขาบอกว่าเออมันต้องต้องต้องรับได้ <laughs> เราก็ถือว่าเขาตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ดี นะครับหุ่นดีนะครับเขาได้ทรงเขาสวยนะครับ ก็ถ้าไม่ร้อยก็อาจจะสุดเลือดสูง นะครับก็ซื้อมาเพื่อพัฒนาสายพันธุ์นะครับก็ซื้อเข้ามาในราคาที่จับต้องได้ครับ ก็ ในตอนนี้ก็จะมีสมาชิกอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นสิบห้าตัว สิบหกตัวกับตัวที่คุณครูเอ่อเอาไปฝากผสมนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ผสมหรอกไปถึงเขาแล้วก็ไม่เป็นสัตว์ซะ จะได้เอากลับคืนมาสักเสาร์อาทิตย์นี้แหละฮะ ครับ ก็จะเอาไปไว้คอกข้างๆกับคุณยายแก่ตรงนี้แหละนะครับ รอให้กลับสัตว์ก็จะเดี๋ยวปล่อยให้ไบเดนได้เป็นคุณพ่อนะครับ ก็เริ่มจะเข้าแปดเดือนแล้วนะครับ ไบเดน ผสมไปสี่ตัวแล้วนะครับ ดูหุ่นหน้าอกสิ ดูหุ่น ห่วงกินอย่างเดียวเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น นะครับ เอามาเพื่อยกระดับสายเลือดนะครับ แล้วก็ ลูกเขาจะ ลูกของเลือดร้อยนะครับ ที่เป็น ที่มีกับแม่เลือดผสมเนี่ย เขาก็จะให้น้ำหนักดีนะครับ ตอนนี้ก็คุณครูก็เลี้ยงไปยังไม่มีเด็กๆเกิดในในคอกสักตัวเลยครับ รอ เพราะว่าตัว แม่เนี้ยนึกว่าท้องก็ไม่ท้องนะครับ กับคุณสอง ปรากฏว่ากลับสัตว์ก็เลยได้ให้ไบเดนมาเป็นคุณพ่อแทน นะครับ ผสมไปแล้วนะครับ ผสมไปแล้วนะครับ ก็รอดูตัวนี้ครับ เดี๋ยวก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะ มาถึงก็ยังไม่ได้ทำพยาธิไม่ได้ทำวัคซีนให้นะครับ ไม่ได้ทำพวกวิตามินอะไรให้ ก็มาถึงก็อยู่กับไบเดนเลย ปล่อยให้อยู่ด้วยกัน ก็ก็ วันนั้นเห็นก้นเปียกเลยนะครับ น่าจะผสมกันแล้วก็มีน้ำชื้นน้ำเมือกน้ำอะไรแบบไหลเต็มพื้นนะครับ ก็น่าจะน่าจะผสมไปแล้ว นะครับ รอดูนะครับ ก็สองสาวนี้ก็เดี๋ยวสิ้นปีนะครับ ก็จะปล่อยให้ไบเดนคุม นะครับ ก็คงจะได้เห็นลูกๆของเขาเลือด F นะครับ ผสมกัน นะครับ เด็กๆชุดนี้ก็กินเก่งมากนะครับ นี่คือรอบสองที่คุณครูให้แล้ว เริ่มกินเริ่ม เริ่มเลือกกินแล้วเมื่อกี้นี่กินเกลี้ยงเลยนะครับ กินสักเกลี้ยงเลยนะครับคงจะได้นอนกันแล้วล่ะ นะครับ ก็ช่วงนี้คุณครูไม่มีลูกหมูขายไอ้ลูกแพะขาย แต่ถามว่าตลาดเนี่ยพ่อค้า ในใน Facebook นะครับ ในกลุ่มเฟซในกลุ่มอะไรพวกนี้ถามซื้อหมูเอ้ยซื้อแพะกันแบบเกลียวนะครับ ลูกขุนลูกอะไรเงี้ยครับ ให้ให้ราคาถือว่า ก็ก็พอฟัง ถ้าใครมีแพะช่วงนี้ก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองอยู่เหมือนกันนะครับ ขอให้เราดูแลดีๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ ให้เขามีลูกเกิดทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยครับ มันก็จะได้รายได้ที่ต่อเนื่องนะครับ ก็หลายคนที่ถามมาว่าเห็นคอกคุณครูเปิดโล่งแบบนี้มียุงไหม ก็ถ้ามันมีนะครับ แต่ไม่ได้เยอะมาก ยากันยุงไฟฟ้าก็ไม่ได้จุดแล้วช่วงนี้ครับ ปล่อยไปปกติเลยนะครับ ฝนตกอะไรก็ แม้แต่หมูเองคุณครูก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเจอยุงมากมายสักเท่าไหร่ ก็ถือว่าดีเหมือนกันครับแต่ก่อนนะยุงเยอะมากนะครับยิ่งตอนทำคอกใหม่ๆเนี่ยนั่งไม่ได้เลยต้องรีบกลับบ้านอันนี้ก็ถือว่าโอเคครับไม่เขาไม่ไม่เยอะไม่อะไรสักเท่าไหร่ก็ยังแพะเราอยู่ได้ยุงมันก็จะมีปัญหานะครับถ้าเกิดเราถ้ามันเยอะจริงๆเนี่ยมันจะมีปัญหากับตัวเมียนะครับหรือตัวผู้อย่างเงี้ยครับเขาจะมากัดตรงตรงไข่เขาแล้วก็อันนี้ก็กัดราวนมนะครับถ้าเยอะๆเนี่ยทำให้สามารถเป็นแบบ เป็นตุ่มเป็นพุพองขึ้นมาแล้วทำให้นมขาดได้เลยนะคุณครูเคยเจอของคุณป้านะครับ ทำแบบเราไม่ได้ดูจนจนเกิดเป็นนมขาดเลยนะครับหัวนมขาดออกจากกันเลยนะครับ ก็ทางที่ดีทางป้องกันก็คือวิธีง่ายๆคือใช้ยากันยุงไฟฟ้าเนี่ยฮะใช้ยากันยุงไฟฟ้าจุดให้นะครับก็ช่วยได้ ได้ดีเลยทีเดียวนะคุณครูเคยใช้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็ใครที่ยุงเยอะนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับแต่ของคุณครูเนี่ยที่คอกเนี่ย ก่อไฟไม่ได้นะครับไม่ยังไม่อยากก่อไฟเพราะว่ามีหมูคลอดนะครับหมูหมูคลอดลูกอยู่ก็ควันไฟมันจะไปทำให้น้ำนมน้ำนมไม่มีน้ำนมแห้งได้นะครับดูสินี่ อ้วนตุ้ยเลยไหมครับเนี่ย ดูท้อง นะครับ ราคายังดีอยู่นะครับก็ฝากทุกคนนะครับติดตามนะครับว่า คอก KruThan Farm จะมีลูกลูกลูกแพะเกิดในเร็ววันนี้แหละครับอาจจะประมาณสักปีใหม่นะครับก็คอยดูพัฒนาการคอกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้คุณครูก็ ถ้าเจอแม่สวยๆอย่างเงี้ยก็จะซื้อเข้าอยู่นะครับ ได้ซื้อเข้ามาเก็บไว้นะครับ ก็อาจจะได้ซื้อ เก็บไว้ได้เลยเก็บไว้นะครับแม่ตัวใหญ่ๆเนาะพัฒนาแบบโครงสร้างดีๆเราก็จะซื้อเข้ามาเป็นแม่บล็อกผสมกับ พ่อเลือดร้อยที่เรามีอยู่นะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับอย่าเพิ่งท้อแท้กับการเลี้ยงแพะเนาะเห็นว่าราคาไม่ค่อยดีบางคนก็ขายแบบยกคอกไปเลยอยู่ใกล้ๆของคุณครูเองก็ยกไปนะครับ มีน่าจะมีหลายตัวเหมือนกันแหละนะครับก็ได้เงินประมาณสักสองแสนนี่แหละฮะยกไป นะครับก็ได้เงินก้อนนะฮะ แต่ทีนี้อย่างอย่างคุณป้าคุณครูกับคุณลุงที่เลี้ยงก่อนคุณครูเนี่ยก็ก็ว่าจะขายนะแล้วก็อาจจะซื้อพันธุ์ใหม่เข้าอย่างเงี้ยครับชุดใหม่เข้ามาเลี้ยงนะครับอาจจะเลี้ยงน้อยลงประมาณนี้นะครับก็คุณครูลุ้นสองสองแม่นี้นะครับแต่ว่าไม่กลับสัตว์นะ น่าจะติดแล้วละครับน่าจะติดแล้วผสมวันที่เก้าเดี๋ยวไปดู คุณครูจะจดไว้นะครับเขาน่าจะผสมวันที่เก้า แม่นี้ผสมวันที่ห้าแม่นี้ผสมวันที่เก้านะครับตัวนี้ผสมวันที่เก้า ห้าเดือนสิงหาสิงหากันยานี่ได้หนึ่งเดือนแล้วครับ นะครับได้ได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับน่าจะได้หนึ่งเดือนไม่กลับสัตว์ก็น่าจะผ่านแล้วแหละครับผ่านรอบนะครับนี่คือพ่อครับพ่อไปเด่น ก็ ขอให้มีลูกแพะนะครับ ตอนนี้มีเราได้ขายตลอดเลยนะครับ คุณครูมองว่าแค่แค่ไม่มีลูกเท่านั้นเอง เดี๋ยวมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราพร้อมนี่เดี๋ยว จะมาทำให้ดูว่ามีลูกแพะเนี่ยมันได้ขายเรื่อยๆจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวผู้เนี่ยขายใช้สอยนะครับ ในในเอามาซื้อพวกหัวอาหารซื้ออะไรให้กินได้เลยที่เป็นตัวผู้เนาะส่วนตัวเมียอย่างชุดนี้ครับเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ เนี่ย นี่ครับ ชุดหนึ่งสองสามสี่เนี่ย ชุดสี่แม่นะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าโตเป็นสาวคอแดงนะครับเจ็ดเดือนนี่คุณครู มองว่า ได้เงินเกือบห้าหมื่นนะครับสี่ตัว นะครับ แต่ว่าเราจะทำเป็นแม่บล็อกนะครับ อาจจะเก็บไว้นะครับ ไม่ไม่ได้ปล่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เริ่มนี่จะเข้าเดือนที่เดือนที่สี่แล้วนะครับเนี่ย จะได้สี่เดือนแล้วนะครับ จะเข้าสี่จะเข้าห้านู่นแหละเพราะว่ามันเป็นแค่ลูกผสมนะ มันมันก็โตไม่เหมือนพวกอ่าลูกผสมเลือดร้อยครับ ลูกผสมเลือดร้อยคุณครูอ่า สวยจริงๆนะครับ แต่ชุดนี้ก็เป็นลูกของคุณสองนะครับอ่าชุดนี้เป็นลูกของคุณสองนะครับ แม่เขาก็นมเสียนมแบบไม่ค่อยดีตรงนั้นนะครับ แล้วก็เป็นขี้เลือนขี้อะไรเนาะคุณครูก็จะเก็บลูกๆไว้แทนแม่เขา อันนั้นก็เป็นลูกอีกตัวหนึ่งนี่ลูกแม่สำลีนะครับ ก็ถือว่ารอเป็นรอเป็น เนี่ยรอเป็นเจ้าสาวของคุณไบเดนนะครับ ไบเดนเขาเจ้าของเดิมที่มาคุณที่คุณคอกที่คุณครูไปซื้อไว้นะคือเขาอุ้มเขากอดเล่นนะครับไบเดนเขาก็เลย อ่าน่าจะ คุ้น <laughs> ตกใจวิ่งไปนู่น นะครับ อ่าตัวผู้คุณครูต้องปล่อยออกมาบ้างครับ ไม่งั้นเครียดร้องนะครับ เจอเราเนี่ย ร้องเพราะว่าเราเลี้ยงตามใจเขามาก่อนหน้านั้นว่าให้ให้ปล่อยออกมาดูครับหนามากหนาตึ๊ดเลย นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับ แล้วก็ดูพัฒนาการของ KruThan Farm ดูลูกๆของไบเดนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคุณครูได้ทำวิดีโอ เกี่ยวกับแพะให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ อยากทราบเรื่องอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ อาจจะไม่มีความชำนาญมาก แต่ก็พอมีความรู้บ้างอาจจะมาแชร์จากประสบการณ์จริง ๆ ของคุณครูเลยนะครับ ว่าเลี้ยงยังไงให้สุขภาพดีแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันนะครับ โอเคครับคงเจอกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปด้วยบั้นท้ายไบเดนนะครับ นะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ